สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้งาน อ่าสวยมากๆค่ะทรายก็สั่งมาจากคุณสมใจนะคะ งานชิ้นนี้เป็นสีฟ้าเป็นลายตำบลกระหาดนะคะสามเมตรกว่านะคะ สวยมาก เป็นงานยาวพิเศษนะคะ จีบหน้านางนั้นจะสวยมากค่ะ เป็นงานสามตะกอนะคะ ย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ ชิ้นนี้เป็นสีธรรมชาติของคุณครูสมใจนะคะ ก็จะมีความสามารถในการย้อมสีนั้นได้สด เป็นสีฟ้าเข้มรับวันแม่นะคะ ใครชอบอาโทนสีนี้ก็ทักมาได้มีชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ งานชิ้นนี้สวยจริงๆนะคะ ทอลายเหยียบเหาะด้วยงานสามตะกอทอลายเหยียบเหาะย้อมสีธรรมชาตินะคะ เรียกว่าลายตำบลกระหาดนะคะ มีหน้านางที่สวยงามมาก แล้วก็จะมีผ้าพื้นสำหรับการพับเก็บด้านหน้าเวลาเรานุ่งจีบหน้านางนั้นก็จะสวยมากค่ะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสามเมตรกว่านะคะ จีบหน้านางสวยเวลาเรามีงานสำคัญก็สามารถสวมใส่ได้เลยนะคะ งานยาวพิเศษ ใครยังไม่มีงานยาวแบบนี้ก็ต้องรีบนะคะ เพราะว่ามีชิ้นเดียว เนื้องานสวยด้วยขายเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นงานของคุณครูสมใจ สมัยก่อนไม่ได้ราคานี้นะคะ มากกว่านี้แน่นอนค่ะ แต่ราคาก็ยังพูดคุยได้ สนใจสอบถามได้นะคะ งานพิเศษสวยมากๆค่ะ ย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ